จัดการนะ ป๊าจ๋า ดูขาซะก่อน เดินเอียงๆ นี่ เห็นตรงพุ้นอีกตั้งหลาย โอ้ เต็มเต็มมานี่ หาเห็ดนี่มันก็ม่วนอีกอย่างหนึ่งจ้ะ หาเห็ดผึ้งนี่ต้องแบบว่า คือไอบ่ฮู้จักป่าเนาะ ไอก็ต้องไปตั้งแต่บ่ายโมงจ้ะ เมือ 5 โมง สามดอกแหน่ สี่ดอกแหน่ ก็ม่วนไปอีกอย่างหนึ่งจ้ะ แต่ว่าป๊าเพิ่นเมื่อยเนาะ แต่ไอนี่ถึงไหนถึงกัน เอาไว้นี่ก่อน ดูดูดู โอ้ย เจอดงนะคะ เจอดงแล้วจ้ะ แต่ว่ามันคือมันไม่ได้อยู่แบบใกล้ๆ กัน แต่ว่าก็ไม่ห่างกันนะคะ โอ้ย ความสุขของอายเลยแหละ หาเห็ดดำเนี่ย มาตรงวันเป๊ะ อาจจะแก่บ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร นี่เนาะ วางไว้นี่ก่อนให้ป๊ามาเก็บ นี่ค่ะ สาวกเห็ดดำมาแล้วนะคะ ผู้ใดเนาะบอกอายมักหาเห็ดดำ มักให้อายพาไปหาเห็ดดำ มา ไปทุกเห็ด ดูขานะ โอ้โหย ขา สุดๆ เลย แว่ เลยเลย พ่อใหญ่เห็นแล้วจ้า โอ้ everywhere เลย อันนี้คือตรงที่เราเอามัน บ่ใกล้กับเห็ดตัวนั้น เห็ดตัวนั้นกินแล้วตายเลยเด้อจ้านะ เห็ดสีขาวนะ ไม่ธรรมดานะนี่ เก็บทีละนิดละหน่อยเนาะป๊าเนาะ It's not bad เนาะป๊าเนาะ นี่ ว้าว
I need more.
โอ้ no, no, keep.
No?
Small one, keep นะ
Okay.
Put it here. ดูขานางป๊า ว้าว I like the leg.
Long.
เออ อันนี้คือพ่อใหญ่เพิ่น ว้าว ป๊า he call me นะคะ ตรงนี้ เต็มคุบ่รู้เรื่อง ว้าว look โอเค โอเคค่ะ โอเค นี่ป๊าบอกว่า I am happy เห็ดดำ ไอคิดว่าไอเป็นคนแรกในป่าตัวนี้ เพราะว่าหยังรู้บ่ แต่ละปีนะมันจะมีคนมาเดินนะจ๊ะป่านี้ แล้วเขาจะเห็นเขาเด็ดแบบนี้เนาะ แต่นี่คือไอยังบ่เห็นจ้ะ
This piece.
You have to show. โอเค ว้าว นี่ไง ว้าว ขนาดว่าเฮาเป็นวัยรุ่นนี่เฮายังเมื่อยเลย ป้าก็ต้องแบบ เวลานั้นกะมีเมื่อยนะพี่น้อง อุ้ย look at this. ว้าว <laughs> พ่อใหญ่เห็น นี่ไปค่ะ There.
Small there also.
Show me.
Hmm? This is what we got in 2 hours.
Wow. <laughs> Not yet.
Not even 2 hours.
Not yet. ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะไปลอดแล้ว ถ้าไปเห็นนี่คือแบบเพิ่นก็จะเหนื่อยๆเนาะ คือการแล่หาเห็ดผู้ใดสิสามารถย่างได้หมดมื้อเนาะ ฮะ นี่ค่ะ Why only one here? Take.
Oh là là.
Look, look. ปะ
Big, huh?
ปะ Look at that.
Oh, ah yes, I see what you mean. Thousand. You are fast and furious, huh?
Yeah.
We'll get a bucket, huh?
Yeah. <laughs> โปรละ professional. My God, we are lucky เลยนะป้าเนาะ today เนาะ
Hmm?
แค่ชั่วโมง กว่าๆ
But we know our forest. Huh?
Yeah, and also we are the first one, I think.
Yeah.
Last year is so many people here. ปีที่แล้วนี่คนหลายโคกนี่คน we use saw also people walk with the dog or whatever นะป้าเนาะ So many people here, but this year I think we are the first. Big อ่ะ No need to clean properly หรอก ปะ
Yeah, but after you will have to clean them.
อือฮึ ถ้าให้ป้าไปหาเห็ดผึ้งนี่ มีท้อจ้ะมันไม่ค่อยพอคืออันยังไม่เห็นป้านะจ๊ะเนาะ
Bon, we have got enough, no?
เฮ้ยฟูนก่อน
We can go back to France tomorrow, no?
<laughs> โอ้ soon now. I don't want to leave ป้า
Oh la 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 la.
<laughs>
It's getting cold and cold.
หนาวหนักเลยมันนี่นะ12 13องศากลางเว้นจ้ะไป โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ป้าไป go to the car แล้วนะคะ He will find another and then he go ค่ะค่ะ เดี๋ยวจะไปเมี้ยนอยู่บ้านเนาะ อันนี้ก็ยังแบบน้อยๆอยู่ เราก็ไม่เอาไป Look at the leg here.
This is a beautiful one.
Wow. <laughs> Look at this one.
Oh, yes.
Wow. <laughs> เราต้องเจออันเล็กก่อนค่อยเจออันใหญ่ Look the leg, my God. ขาใหญ่มากเลย เหมือนคนเก็บเลยจ้ะ อวบอวบ โอ้โห One left. มานี่ เนี่ย ยาวๆจ้า ยาวๆไปเลย เราต้องหาอีกนะ สายตาเราอะ
And
มา มา ดีกว่านี่ โอ้ นี่อีกปะเอ้ย
<laughs>
โอ้ นี่ <laughs> นี่ นี่ โอ้โห อลังช้างมากเลย อลังช้างมากเลยแม่เอ๋ย กรุบกริบกรุบกริบค่ะ เดี๋ยวไอต้อง let my husband to find นะคะ ว้าว โอ้โห มานี่ค่ะ Make it beautiful นะคะ
Yeah.
ลองนะคะ
Yes.
ว้าว
Good.
นี่ลองอะ เชื้อมันนี่ไง Take three, leave them. อ่ะ
Yeah.
Leave them. นี่ค่ะ My God, the leg.
Yeah. Oh, smell key. My God, it's not something light, huh?
<laughs>
Oh.
พี่น้องจ้าขอโทษด้วยจ้ะ ไอ้ปวดท้องตด ไอ้ตดพ่อใหญ่บอกว่า
Hey, there is here, there is there.
พ่อใหญ่บอกว่า smell ขี้อยู่ ฉันเหยียบขี้หรือเปล่า
Ooh.
ไอ้บ่ได้เข้าห้องน้ำไหม
You didn't pee for 1 week or what?
พ่อใหญ่บอกว่าเธอบ่ได้ขี้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วบอก มันเผลอออกเนาะ เก็บอยู่กับผิว นี่ป้าป้าเห็นจ้ะ โอ้ ขาสวย มา สวยเลย โอ้ ลุ้นกับขา โอ้โหย โอ้โหย นางขางามมาก ใช่ไหม
Just one here.
นี่จ้ะ นี่จ้า Don't walk นะปะ
Mm.
But if you want to go to the car, you can นะ
Yeah, but the bucket is full now. You will not carry that.
No problem.
You want? You don't have a bag?
Yes, cannot. <laughs> ไม่ได้อ่ะ Too happy อ่ะ How can stop? Tell me when you fly a lot like that.
I want to hear you complaining.
<laughs> No.
You cannot complain.
No.
Yeah, more here.
A lot. Oh wow.
Yeah, not a lot, but.
สวย It is not far from the car ปะ
Mm.
We walk slowly, no problem for you นะ <laughs> ดึงนี่ โอ้โห ดูขา ดึงจ้ะ ดึงเอียงเอียงอย่างนี้เนาะ โทษอะไร ขาไว้ ขาอ้วนมากเลย ขยุมจ้ะ มันน้อยต้องขยุมเอาแบบนี้ เอามาเก็บเอา นี่จ้ะ เก็บเอาอย่างนี้ เพราะมันเล็กเนาะ แล้วก็ปิดเชื้อไว้ปีหน้า อันนี้ What is this? นี่จ้ะ นี่ นี่ โอ้โห มาตรงพอดีเป๊ะเลยกับเห็ดดำ No need to sit ปะ เนาะ เป๊ะๆเลย มา 5 โมงครึ่ง Go to searching. อือหือขาสั้นจ้ะนี่ หมูนี่ขาสั้นสั้น นี่ล่ะ อันนี้ได้อยู่นะ มันเรางองแงงนี่ มาเอา อันนี้ก็เอาไว้เนาะ เอาบ่เอาจังหน่อยเนาะ เอาไป
I think I have some.
เว้ย No. โอ้ยอะไรออนซอนอีนางขาก็แข็งแข็งเลย โอ้ยน้องบ่เอาหรอก ต้องแบบว่าหันหลังได้นี่ หันหลังให้เห็ดดำจ้ะสิเมื่อแล้ว มื้ออื่นเดี๋ยวพามาใหม่จ้ะ เดี๋ยวสิเลาะไปหารถนะ เต็มคุแล้วจ้ะสิเต็มคุแล้ว พุ่น เบิ่งพุ่นมือโปรพุ่น โป <laughs> Show me, darling. Show me.
Eh?
Show me. นี่พี่น้องจ๋าวันนี้ Mr. K Mr. JP and Miss KPP.
From KPP Channel.
Time to go home and say thank you to anybody. ขอบคุณทุกคนหลายๆด้วยจ้ะเด้อโอ้ยเฮบเฮบเฮบเอาบินมา ขอขอบคุณทุกคนหลายๆด้วยจ้ะเด้อต้องหันหลังให้เห็ดดำจ้ะ เพราะว่าย่านเมื่อ <laughs> ย่านแบกเมื่อบ่ได้เนาะเพราะว่าต้องลงเขาไปพุ่นจ้ะลงเขาเพื่อที่จะไปหารถเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ Bye bye. See you soon.
โอ้ย บอกพ่อใหญ่บอกว่าฉันไปดูเห็ดปวกตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าให้เพิ่นไปเลยเด้อจ้ะเอากระแปงไปพร้อม พ่อจ้ะชีวิตวึงสีนี่ได้เขาว่าพอยากอยู่เด้อจ้ะหาเห็ดนี่ย่านเจ็บแอวอยู่ตอนเฒ่าก็ยากดอกเนาะมักเฮ็ดจังใดพวกนี้ โอ้ยบอกได้คำเดียวว่าวึงมากมากแบกเมื่อเมื่อยๆก็บ่เป็นหยังจ้ะอุ้ยเบิ่งนี่ ตรงนี้นะอ้ายก็บ่เคยย่างขึ้นเลยจ้ะเห็ดปวกนี่อยู่แจ้พูนพูนโอ้ยได้อีกแล้วเนี่ยมึงดอกนี่ป้าดจากเธอข้าแต่ไปหาเห็ดผึ้งดอกจนบานละอายก็ได้ ดอกจนบานหมดแล้วข้าจะไปเลาะหาเห็ดผึ้งอันนี้ก็บ่ได้ว่าสิบ่แซ่บแซ่บกว่าเห็ดผึ้งพุ่นละเออ ไปงานอยู่ตรงนี้ นอกจากเห็ดอีหยังนะ เห็ดเหลืองที่มักลี่เห็ดนี่ก็มักลี่คือกันนะจ๊ะมันขานางเด้อเดี๋ยวจะถอดขาให้ดู โอ้โหย ช่างมันเป็นอะไรตรงข้ามกับคนหามากเลยค่ะ ไปจ้ะ งามเนาะ ไอ้บอกว่ายัง 10 นาทีเด้อ เพราะว่าฉันรู้เธอ เพราะว่า ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ คนบ่แม่นสายเห็ดเนาะ ช่วงนี้ลงแต่เห็ดอีหลีจ้ะ เพราะว่า โอ้ย กิจการอื่นกะ คือมาหาเห็ดเนาะ ทริปหาเห็ดสวีเดนพู้นแล้ว ส่วนเรื่องหากุ้งเนาะ คนบอกว่าอยากให้ไปสอนกุ้ง พ่อใหญ่ที่เป็นหมอหมู่พ่อใหญ่อายเนาะ เพิ่นไปหากุ้งมาได้เต็มของน้อยฝรั่งหั่นจ้ะ เพิ่นไปหากลางคืน อวบมาก ดูขา กลุ่มเดิมจ้า ไม่ไปไหน บอกแล้วพ่อใหญ่ 10 นาทีจ้ะ เพิ่นบ่เชื่อดอกจ้ะ ใครแต่เพิ่นแบบว่า เพิ่นบอกว่าจักมื้อนี่สิขี่รถเมือ ให้เธอย่างเมือ เจ้าอย่าจื้อ อย่าโหดร้ายกับหนูเลย พี่จ๋า เนาะ มักเฮ็ดหาเห็ดเฮ็ดจั่งใด ให้เมือก็ยาก หลุมนี่ ป๊าด ถืกสัตว์กินจ้ะ ถืกสัตว์ถืกแมงกิน หรืออายจะ คืออายมีเวลาบ่จักมื้อเด้อจ้ะนี่เด้อ หรือว่าอายสิเลิกตามล่าหาเห็ดผึ้งบ่ฮะ หาเห็ดที่ได้นี่บ่ฮะ คือเห็ดป่านี่เคยบอกมันได้อยู่แล้วจ้ะ ถ้ามาเนาะ ที่ดีได้ ก็อร่อยเหมือนกันนะ นี่ค่ะ เห็ดนี่น้อยกว่าเห็ดผึ้งก็ยังพ้อเลย เห็ดผึ้งถ้าอยู่ใต้มอสนี่บ่พ้อเลยอายนะ หาบ่เป็นจ้ะ นอกจากมันตั้งจึ่งครึ่งให้เอาพุ้นละจั่งเอาจ้ะ มันคือเห็ดผึ้งนะ แต่มันแก่แล้วนะ ไปอ้างพ่อใหญ่ก่อนเด้อ คือเห็ดผึ้งหวานด้วยนะ โอ้ย ขา ก็ยังไม่ โอ้ย ดูขา นี่ไง ขากวางอยู่นะ แต่ว่าอันนี้มันก็ได้เนาะ ขูดขูดออก ไอคิดว่าก็บ่อีหยังมากมาย เดี๋ยวไอจะเอาเมือเด้อจ้ะ ไอจะไปอ้างพ่อใหญ่เนาะ เห็ดผึ้งของมื้อมาได้จั่งใด เดี๋ยวสิตัดเบิ่งว่าเป็นแนวใด แข็งบ่นี่ โอ้ย อย่าเพิ่ง แข็งอยู่นะ เอาเนาะ พ่อใหญ่ เอาไปพ่อใหญ่เบิ่งค่ะ โพดโพบ่ เห็ดผึ้งอาจจะไม่สู้ แต่เห็ดดำนี่อายยืนหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ไปเทื่อใดก็ต้องล้นคุพู้นแหละ บ่ล้นก็เกือบเต็มพี่น้องจ้ะ เห็ดดำแล้วก็มันปูเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอายสิตัดขาก่อนนะจ๊ะเด้อ บ่ได้ตัดให้เบิ่งดอกจ้ะ ฟ้าวตัดแล้วก็ฟ้าวไปข้างในเนาะ มันหนาวเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่เด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ